ปลาดุกปะเนี่ย
ปลาหมอ
โหยตกใจ
แล้วปลาหมอช่วงนี้หน้าหนาวท่านผู้ชมมันแน่นๆโอ้โห โอ้โห
ไปแล้วทุกคน
โอ้โห
ชิบหายเอาอีกแล้วเหรออุ้ยอยู่ในสระแล้วไงบ้านนู่นกกนู้นน่ะโอ้พี่บิ๊ก
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันฟิชชิ่งนะครับวันนี้ผมจะพาพี่นาทุกท่านเนี่ยจากคลิปที่แล้วที่เราตามตกปลาหมอมีเวลาจำกัดวันนี้นะครับเราก็มาหมายเดิมเพราะว่าหมายนี้ผมชอบมากท่านผู้ชมดูบรรยากาศครับนี่คือทุ่งนาแบบว่า อย่าพูดยังไงดีอะคือนักตกปลา ไม่จำเป็นต้องได้ปลาก็ได้นะท่านผู้ชมขอแค่มีบรรยากาศมีที่พักสงบสงบไว้เราแบบผ่อนคลายนะครับแต่ก็ไม่ผ่อนคลายถ้าไม่ได้ปลานะเมียกลับไปบ้านต้องไปเดินตลาดนัดซื้อปลาไม่เอานะท่านผู้ชม อ่ะไม่ใช่เสียเวลาครับวันนี้ท่านผู้ชมผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาตามล่าปลาหมอหรือว่าปลาสลิดหรือว่าปลาดุกตัวที่หลุดไปนะครับมาดูกันว่าวันนี้ ผมจะได้ไหมและก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมครับท่านผู้ชมครับชอบบรรยากาศอย่างนี้ไหมครับคอมเมนต์มาให้หน่อยครับว่าชอบหรือไม่ชอบหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลๆหรือว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยอยากจะเจอสภาพเวลาผมถ่ายคลิปจะเจอบรรยากาศอย่างนี้บ่อยๆก็คอมเมนต์กันมานะครับสวยกระจี สวยกระจี
บรรยากาศดีมากทุกคน
บรรยากาศดีมากลมปล่อยๆ หมดหน้าหนาวแล้วครับแดดเริ่มร้อนแล้วท่านผู้ชมมาเพิ่มการเสียเวลาขออนุญาตไปเซตอุปกรณ์คันเบ็ดแล้วก็ไปตามล่าปลาหมอปลาสลิดปลาดุกตัวนั้นกันดีกว่าครับผมเอาครับท่านผู้ชมอันนี้คือรำข้าวเดี๋ยวเราจะทำการโปรยไว้ตรงนี้แล้วก็
พูดไม่ค่อยจะชัด
มีไฮเกตนะครับท่านผู้ชมและเหยื่อที่เราใช้ก็คือหมูบดนะท่านผู้ชมย้ำนะครับหมูบดนะครับแล้วเราก็ทำการตกแล้วก็มีตัวเบ็ดปลาซิวเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับท่านผู้ชมขออนุญาตอ่อยลำก่อนลำข้าว
ใครอยากให้รีวิวเหยื่อก็ส่งมาได้นะคะทุกคน
อืมเสียดายนะ
บ้ากบอยู่เหนือลม
เสียดายนะไม่ได้มีหัวใจไก่ไม่งั้นนะได้ลุ้นปลาดุกท่านผู้ชม
ไม่ต้องห่วงสาร
เอามาเหรอ
นี่
เอานี
กด่ใส่กล่องมาให้แล้ววันนี้
โอ้โหเนี่ยแน่นอนแน่นอนอันนี้คือคู่หูดูโอที่ take care ดีมาก
บอกแล้ว อืม อื้อหือ
ท่านผู้ชมเนี่ยเราโปรยไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีถ้ามีปลาสลิดปลาหมอหรือว่าปลาอะไรเนี่ยเขาจะขึ้นมากินถ้าเป็นปลาสลิดเขาจะโบหัวดูดเบาๆแต่ถ้าเป็นปลาหมอจะฮุบ
เฮ้ย กบก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหัวใจไก่มันจะกินแค่ในแม่น้ำกับในคลองหรือว่าจะกินในบ่ออย่างนี้ด้วย
ปลาดุกไม่ต้องห่วงกินทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
เอาโยมไม่การเสียเวลาเดี๋ยวผมอนุญาตเดินไปเอาไฮเกตเดินไปเอาอุปกรณ์เบ็ดเดินเอาอะไรก่อนท่านผู้ชมบรรยากาศเฟี้ยวมากอยู่ใต้ต้น
เอ้า ต้นกล้วยโอ้โหคิดอะไรนานขนาดนั้น
กล้วย คิดนานคิดนานเพราะว่าจะดูว่ามันเห็นเขียวๆแวบๆนึกว่างูเขียว
เฮ้ย
เอาโยมไม่การเสียเวลาไปตื่นเต้นแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยวันนี้จะพลาดหรือไม่พลาดวันนี้จะแห้วหรือไม่แห้วมาลุ้นกันท่านผู้ชมใส่เสื้อหมานมาไม่เคยพลาด
โอเค
ไป
ดูความรีป่าย
เกือบแล้วเกือบหล่อแล้ว
อะไรอะ ตะดุดตัวกิ่งไม้เหรอ บรรยากาศดีมากทุกคนดูลมดิ โอ้
อันนี้คือไฮเกรดคืออาหารเม็ดบดเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมอาหารเม็ดปลาดุกหรืออาหารเม็ดปลานงมานินทั่วไปนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตอ่อย ขอกำลังใจพี่ๆนานาทุกท่านขอร้องแล้วกันท่านผู้ชมขอกำลังใจนะครับทุกหนึ่งไลค์ทุกหนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์มันเป็นกำลังใจให้ผมแบบถ่ายทำคลิปนะครับอยากจะรู้จริงว่าคลิปเนี้ยจะมีคนกดไลค์สักสองแสนคนไหม คนคอมเมนต์สักห้าพันคนไหมคนแชร์สักหนึ่งพันคนไหมผมจะขอขอบคุณงามๆเลยอยากจะให้เป็นสถิติของช่องของ Facebook ของไอเพจของมิสเตอร์สันเพราะว่ามันเหมือนว่าเป็นแบบว่าไงเดียเป็นยอดวิวที่เราเราเราภาคภูมิใจมากๆครับผู้ชมขอช่วยกันหน่อยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ท่านผู้ชมแล้วก็หมูบดหมูบด ท่านผู้ชมอย่างที่บอกเลยว่าสันลืมเอา <laughs> เบ็ดใหญ่มา เอาครับท่านผู้ชม สายเบ็ดเรา ศูนย์จุดหก เองนะ และก็ทุ่นตัปเปอร์เล็กๆส่วนตัวเบ็ด
เหยื่อพร้อมเบ็ดไม่พร้อม
ปลาซิว ปลาซิวเบอร์สอง เราจะไม่เป็นไรมันอยู่ที่ฝีมือคนเล่นเข้าใจไหมกบ
เดี๋ยวก็เหมือนรอบที่แล้วเสียดาย
นี่ ไม่ได้นอนแน่
พอปลาขาดก็เสียดาย
นี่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 ขออนุญาตนี่คือหมูบดขออนุญาตเกี่ยวชิ้นใหญ่หน่อยนะเพราะว่ายังไม่เจอปลาสลิดเราอาจจะเจอปลาหมอปลาดุกอะไรประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ดูครั้งแรก มาท่านผู้ชม พร้อมแล้ว อุ้ย
เฮ้ยอะไร
เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
โอ้โหมันเริ่มเลย
อะไร ไพ่เหรอ
ไผ่
แล้วปลาดุกกินว่าทำยังไงเนี่ย
ก็ต้องลุ้นไง
โอ้แล้วก็หวิ่งก็ไม่มี
นี่ไง
โอ้โห
จะบวยตักน้ำมาก่อน ท่านผู้ชม กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ปลาดุกปะเนี่ย
ปลาหมอ
โหยตกใจ
ดูไซส์ดึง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 
<laughs> เต้นหน่อย
ดูไซส์ท่านผู้ชมที่หมักมาเพราะอะไรดูไซส์ปลาหมอดิแล้วปลาหมอช่วงนี้หน้าหนาวท่านผู้ชมมันแน่นๆย่างเผาขึ้นมานี่มันยืมนี่ตัวแรกเรา
เอ้ยเท่านี้ได้ตัวถ้าเย็นมีเวลาย่างเลยไหมสัน
นะ
เอาไหมถ้ามีเวลานะถ้าไม่มีเวลาจะไม่ย่าง
ได้ถ้ามีเวลาก็จะย่าง
สันถ้าเราอืมเห็นแล้วหิวเลยว่ะ
หิวเลยใช่ไหม
อืม
ที
ไม่สันจะได้ไม่ต้องเจ็บนิ้วไง
ใช่ไหม ไม่แต่
รู้ว่าเก่งรู้แล้ว
ก็ก็ก็ไม่เคยใช้ครีมไง
<laughs> รู้แล้วว่าเก่ง วันนั้นก็โดนยักษ์
อ่าท่านผู้ชมภรรยามันจะโชว์ฝีมืออ่าเอาเอาเร็ว
แป๊บนึงปลายเบ็ดมันคันเอ้ยมัน
เดินหน้ามาอีกนิดนึง พันบับเราพันบับ
ได้แล้วไป
พันอยู่เลยนะ
ฮะ
พันอยู่เลย อ๋อไม่พันแล้วนี่หว่าสายตาน่าจะตัดแว่น
ก็ว่าอยู่
อ่ะย้อน
ชึบ มันหนามากเลยอะวะ
อืมเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆนะ หันแหละ
สวย
รอลุ้นได้เลย
รอชาร์จ เฮ้ย
อุ้ย แน่นอนแน่นอนนึกว่าจะไม่อยู่แล้วรีบวัดหน่อยแต่ก็โอเค อุ้ยดูดิ
ก็ไม่อยากขิงอะเนอะวัดอย่างเงี้ยไฟเนี้ยบ่อยแล้ว
นี่
ขอไม่ขิงนะ
เต้นเต้นโชว์เลย
ฮะ ดึงจะดึงดึง
นี่เดี๋ยวปลดให้ปลดให้เดี๋ยวโชว์ปลดมาหมอ
โน
โน โอเคโอเคมาปลดได้ปลดได้
มา
อ่ะโชว์ตัวที่สองหน่อย
ไป
ชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยท่านผู้ชม
เฮ้ยเม็ดขึ้นแล้วสัน มันรอช้าเฮ้ยสันแล้วกบลืมบอกว่า กบเมื่อกี้กบดึงทุ่นทุ่นขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้อน
ชอบบรรยากาศมากเลยลมเบาๆเสียงนกร้อง อยู่ข้างทุ่งนา รอเลยรอชาร์จเลยถ้าอย่างนี้
พูดถึงเมื่อกี้สองไม้แรกโคตรหมาเลยนะ
อืม เดี๋ยวมันต้องใช้เวลาหน่อยมองเหมือนไม่มีนะผู้ชมอันนี้คือป่าบึงเลยนะ คือเป็นป่าบึงที่เมื่อก่อนปีห้าสี่อ่ะน้ำมันท่วมหนักแล้วปลามันเข้ามาอยู่แล้วก็ขอบอกอีกทีนะตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เห็นปะ
ยังยังขึ้นแต่มันไม่
ก็เหยื่อมันลงมาล่ะ
ลงน้ำบุ๋งบุ๋ง
หม่งเล็กๆกับปลาไปแล้วไปแล้วเหมือนปลาดุกเลย
วิสารไปแล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
ครบ
โคตร
โอ้โห
อุ้ยไม่อยากขิงวะดิ
อือหือโอ้โห
โห
ใหญ่จัด
ว้า
ใหญ่มากๆนะถ้ากบถือติดใกล้ๆท่านผู้ชมเห็นหน่อยเพราะว่าโอ้โหจะพูดยังไงดีโอ้โหในกล้องมันมองเหมือนตัวเล็กมากเอามือเทียบดิเอามือเทียบดิ
เออ มันจะขาดไหมเบ็ดอะ
ไม่ขาดหรอก โอ้โห เอาผู้ชมนี่ปลาหมอนะ
ใหญ่มากหน้ากบกับปลาหมอใครใหญ่กว่ากัน
ใหญ่มากๆท่านผู้ชมครับโอ้โหไปท่านผู้ชมดูภรรยามตกได้เลยในกล้องมันมองเหมือนตัวเล็กอะดูเทียบมือให้นะ ดูดิดูดิ
ใหญ่มันใหญ่มาก
โอ้โหท่านผู้ชมนี่ปลาหมอนานะครับอยู่ข้างกันนาแล้วดูดิครับป่าระเมาะทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
ประมาณสามตัวโลปะ สองสามสามตัวโลนะ
น่าจะได้สามตัวโล อืม อือหือ ค่อยหน้าตกหน้าย่างหน่อย
ไม่จมกินด้วยวะ
ก็ใช่ไงโหสีมือสีมือสีมือตัวใหญ่สุด
เนอะ เก่งอะ
ตั้งแต่มานี่คือตัวใหญ่สุดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ปล่อยให้ขิงไปก่อนไงเดี๋ยวเจอ
ก็กบบอกกบไม่ได้ขิงเลยกบ
เดี๋ยวเจอ ขิงก็เจออะไรนะพี่แกงอ่ะ
<laughs>
โอเคท่านผู้ชมมาลุ้นกันท่านผู้ชมครับยอมไม่ได้ครับภรรยาผมได้ไซส์ใหญ่เราอย่าไปยอมเราเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ช้างเท้าหน้า
กบยังไม่เห็นเป็นไรเลยกบยอมผมตลอดแหละ
ไม่ได้ไม่ได้
สันน่ะไม่ยอมกบ
เดี๋ยวต้องมาเทียบมันต้องเทียบเทียงกันว่าขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับมันต้องเทียบเทียงไม่ได้เลยนะตกปลานี่เฮ้ยเฮ้ยกินเลยเหรอ
หึ
ท่านผู้ชมมีเม็ดขึ้นบริเวณ
เหมือนจะกินด้วยนะ
มีเม็ดขึ้นบริเวณรอบทุ่น
เหมือนที่กบเห็นอะมันจะขึ้นบุ๋งบุ๋งบุ๋งมาเลยอะ
อืมปลาดุกเกี่ยววะ
ฮะ
ปลาดุกเกี่ยววะ
แล้วแต่สันเลยกบไม่ติดอยู่แล้ว
ท่านผู้ชม แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
โอ้โหมีวิธีล่อเลยเว้ย
อ่ามันต้องมีของใครของมันไงนี่วิธีการเรียกปลา
แต่ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีสองนาทีก็กินแล้วเนาะ
ใช่แต่อันนี้มันไม่น่าจะทุ่นไม่ถึงไม่ถึงดินหรือเปล่าผู้ชม
เนี่ยปลากินช้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนู่นเป็นนี่กบไม่เห็นบ่นอะไรเลย
น่าจะไม่ถึงดินนะท่านผู้ชมขออนุญาตเอาขึ้นมาอีกหน่อยไม่
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยอมมันไม่ได้
ยังไม่ได้ปลายังไม่ได้
เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แม่งโคตรมีความสุขเลยท่านผู้ชมใช่ไหมบรรยากาศริมคันนานะครับอันนี้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงไม่ใช่ปลาอะไรเป็นปลาธรรมชาตินะครับ
อยู่กับคู่ใจ อยู่กับหวานใจอย่างเงี้ยมีความสุขวะ
อืมใช่ มีความสุขมากๆเลยแต่ตอนนี้เครียดแล้วครับได้ตัวผมได้เล็กสุดเนี่ย
จ้า <laughs>
ท่านผู้ชม
เฮ้ย
เม็ดมาแล้วเม็ดเม็ดอยู่ข้างๆเนี่ยเม็ดเขาอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ
มันมาแอบกินใช่ไหม
ใช่ รอลุ้นรอลุ้น
นึกถึงลูกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
ปั๊บโอ้
ว้าย <laughs> ไหนโชว์ดิโชว์กล้องหน่อยเร็วๆ มาดีใจหน่อยดิดึงดึงดิ ดึงดึงดิ
ดึงดึงดึง หมดกันหมดกันที่คุยมาเสืออย่างผมนี่เจออันนี้คือหมดกันเลย
ยอมไหมสรุป
โอ้ยอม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 ไม่ยอมนี่ต้องมีตัวหนึ่ง
ยอมเนาะ เฮ้ย
โอ้โหหนู โอ
อันนี้เอาไป้ย่างได้ไหม
ไม่เอาอันนี้ปล่อย
ปล่อยน้องไป
ปล่อยน้องไปโอ้ชีวิต
บอกแล้วอยากให้เซียนต้องลงมือเอง
อืมไปตามพ่อกับแม่มาแล้วลูกนะ นะ พ่ออุตส่าห์คุยไว้เยอะเลยลูก โอ้อุตส่าห์คุยไว้เยอะเลยอ่ะท่านผู้ชม
บอกแล้วว่าอย่าขิงกันยอมมันตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
อืมยอมไม่ได้เลย โอ้ ดูดิ ปลดก็ลำบากยังจะมากินของพ่ออีก
ดูที่ปีไหมตัวใหญ่
อืม
เฮ้ยเม็ดขึ้นแล้วถามเร็ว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 
เอาดิเร็วสิจะรออะไรเล่า
เม็ดขึ้นบุ๋ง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 เลย
หุงเลยใช่ไหม
อืม
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยวะ
ไม่ได้ไม่ได้มันชี้ไม่ได้เดี๋ยวได้ปลาแล้วหาว่าชี้อีกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
กบไม่คิดอะไรเลยนะสันสันอะไรเอาชนะกบ
ไม่ได้ไม่ได้ชี้ไม่ได้ห้ามชี้ชี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยเดี๋ยวถ้าปลามากิน
เอาจริงๆเอาตรงนี้ขึ้นตรงนี้เชื่อดิเอา
อืม ไหนไหนไหน
หน่ะเวิร์งที่นั่นแหละนั่นแหละเวิร์งเนี้ยนี่นี่มองใสๆดิ
ไม่ ไม่ใส่
มันขึ้นเมื่อกี้มันบุ๋งบุ๋งมาตอนแรกเม็ดลงมาเต็มเลยเนาะ
อืม ฮึฮึ
อะไร เฮ้ยไม่ขึ้นแล้วนะ
อย่านิ่งสิลูก
พูดถึงนี่กินดีเนี่ยหย่อนปุ๊บกินนะสัน
อืม
กินดีกว่าเมื่อวานวันวันก่อนอีก
อย่านิ่งลูกอย่านิ่ง มีพลังงานโชว์หน่อยลูกโชว์เขาหน่อย
ก็ว่าถ้าว่าไม่แข่งเอาว่าว่าอาจจะได้ตัวใหญ่ก็ได้
ใช่ไหม
พอพูดว่าแข่งเอาว่าเลยได้ตัวเล็ก
อืมถ้าเล็กอีกทีผมสงสัยกบต้องมาตกกันละ
อืม เฮ้ย เหมือนมีพลังงานด้วยเนี่ย
ใช่ไหมเหมือนมีพลังงานนะครับท่านผู้ชม
อืม
นั่นมีเสียงปลาหมอขึ้นด้วยนะจบ ข้างๆทุ่น
อุ้ยตันเมื่อกี้
ตอดแล้วใช่ไหม
เออเมื่อกี้โดดเมื่อกี้ทุ่นจมแล้วนะ ปลาเล็กปะวะ
ปลาหมอน่ะจะไม่รู้เหยื่อหมดหรือเปล่า
บ้าเหยื่อตั้งเยอะ
เขาตอดไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
อืมเมื่อกี้จมไปทีนึงแล้วขึ้นมาไม่แต่ไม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 ่ลึกมากนะ อ้าวสาร เลิกตกเหอะ เฮ้ยหลุดพอดีเลย เฮ้ยระวัง
ถามว่าไซส์นี้ก็ย่างได้นะ
ปล่อยน้องเหอะสาร
รู้แล้วรู้แล้วหมายถึงหมายถึงหมายถึงรู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> ขอโชว์อีกทีหนึ่ง
ฮะ
ขอโชว์อีกทีหนึ่ง
ผมจะโชว์อีกทีหนึ่ง
กบจะโชว์อีกทีหนึ่ง
ได้ท่านผู้ชมไซส์นี้ถามว่าเอาได้ไหมเอาได้เดี๋ยวรอให้เป็นไซส์สามตัวโลสองตัวโล
เก็บไว้ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยปล่อยน้อง
ปล่อยไปเลย
<laughs> มา
เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อให้แป๊บนึง
โอเค มาทุกคนเราจะลองตกดูอีกทีหนึ่งว่าได้ตัวใหญ่ไหมถ้าได้ก็ถือว่า
ยอมยอม
สารต้องมาขอโทษกบ
ยอมยอมยอม
ไปค่ะ ข้างล่างน้ำมันใสแบบวะ
ใสใสใช่
ใสมากเลยอะ
ท่านผู้ชมมาลุ้นกัน
ไปแล้วไปแล้ว
ยัง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
ใจเย็นๆ
ยังใช่ไหมยังใช่
สักพักเขาเล็กกว่าสันอีก ไม่อยากขิงก็บอกแล้วไม่อยากขิงตั้งแต่แรกสันจะไม่น่าท้าหรอก
อืมจ้าจ้าจ้า
ถ้าเราไม่ท้ากันไปกันมานะสันเราได้ตัวใหญ่หมดแล้ว
นะท่านผู้ชมครับภาพที่ถ่ายมาเมื่อกี้ไม่รู้จะมันจะแหลกหรือว่ายังไงนะท่านผู้ชมเครื่องร้อนเกิน พูดไว้ก่อนไม่รู้ว่าเหมือนกันนะนะอืม
ใช่ อากาศมันร้อน
อากาศร้อนให้แต่อยากไม่หย่อนตรงกลางเหรอ ไม่หย่อนตรงกลางเหรอ ท่านผู้ชมบอกให้ผมหาปลาไหลเดี๋ยวผมจัดให้นะหมายอย่างนี้ปลาไหลมีอยู่แล้วครับตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอให้หมดหนาวก่อน
ตอนนี้ไม่หนาวเลยนะ
ให้มันร้อนแบบหลายวันนะเพิ่งจะร้อนมาสองวันนี้เองให้มันปรับสภาพไปก่อนปลาไหล
อะไรวะ
ลุ้นเอา
ดูหน้าเยอะกว่าเนี่ย
ถ้าเป็นปลาดุกก็จะปล่อยให้มันจมไปพักหนึ่งนะผม
กระดูกกบจะวัดขึ้นมาทีเดียวคือยกขึ้นมาเลยนะ
ไม่ได้ขาด อุ้ยมิดมาแล้ว อืม
เฮ้ยมาทางกบแล้วสัน
กินแล้วนะ โอ้โหแล้วมายกเบาจังอ่ะโอ้ โอ้โหแล้วมายก
เบาจังอะโอ้
ไม่กลัวเป็นปลาช่อนหรือว่ากลัวเป็นกลัวเป็นปลาดุกไง กลัวเป็นปลาดุก
ไปแล้วจ้า เมื่อกี้ไซส์เท่ากันเลยนะ
เอาใหม่ ฮะ
เมื่อกี้ไซส์เท่ากันเลยนะ
ไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมเอาใหม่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 
ไม่เห็น วะ
เม็ดใหญ่มาแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้ว
เขาเห็นไหม อุ้ย
ปลาดุกป่ะนะ
กลัวว่ะ
วัดอย่าลืมนะให้มันแรงกว่านั้นหน่อยนะ
เป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีมิตรภาพมีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้ เขาเคยเจอกันตัวสิบกว่าโลยี่สิบโลที่เนี่ย
ถ้าโผล่หัวมาทำไง
ก็โหแหลมๆก็ใช่ไง แต่ก็ต้องรีบขึ้นให้ไว
ทำไมอ่ะ
ขาดเบ็ด
โหถ้าเป็นตัวแค่นี้เอาปลาเอาแต่ผ้าขึ้นมาได้กูจะกราบซะเลย
อือหืออ่ะถ้าตัวละครึ่งโลตัวไอ้ตัวประมาณสามขีดอะนะ
มันมีภัยอ่ะ
นั่นแหละมันมันมันอยู่บริเวณนั้นแหละเดี๋ยวมันก็จะ
มันไม่ใช่ภัยน้ำมันเป็นภัยเหมือนมีปลา
พายปลา มันยังไม่เจอเหยื่อถ้ามันเจอเหยื่อมันก็จะบุ๊บทันทีเลย
เหยื่อละลอยใช่ไหม
จมจมหน่อยหนึ่ง
ถึงดินปะ
ถึงเกือบเกือบ สังเกตท่านผู้ชมมอง
ตัดรอบรอบหน้าเอากล้องใต้น้ำมาได้ไหม
ได้ได้อยู่
โกโปรลงใต้น้ำไหม
ได้ได้อยู่
กบอยากรู้อ่ะ
ได้ได้
โอเค
คอมเมนต์มาครับอยากดูคอมเมนต์มา
พอน้ำมันใสอ่ะน้ำเน่ามันเน่าด้วย
ใช่ใช่ ใช่มันเน่าจนใสท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมครับสถานที่ที่มองเหมือนไม่มีปลาเขากลับมีปลานะท่านผู้ชมย้ำนะครับบางทีปลาหมอไม่จำเป็นต้องคุบไปเยอะๆก็ได้นะท่านผู้ชมขอแค่คุณไปอ่อยไว้วันหนึ่งหรือครึ่งวันแล้วเดินไปดูเงี้ยถ้ามีตัวก็คือเขาจะมีมาตลอดนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาจุดสำคัญเลย
เฮ้ย
หลายท่านแบบว่าไปตีปลาช่อนอะมองหมายตรงนี้ไม่สวยแต่พอเห็นอีกหมายหนึ่งหมายสวยตีไปเท่าไหร่ก็ไม่กิน
วะ
มากินแบบหมายไม่สวย
วะ
ฮะ
ถ้าเราเอา GoPro ลงไปใช่ไหม
ฮะทำไม
แล้วทีเนี้ย โทรศัพท์สั่นมันสามารถเชื่อม GoPro ได้ใช่ปะ
ได้ดูได้ดูได้
แล้วเราก็สามารถดูในกล้องได้ว่าตรงนั้นมีปลาอะไรเปล่า
ใช่ดูได้ดูได้
กบอยากเห็นว่า
ได้
พรุ่งนี้ไหม
ขอให้น้ำใสๆอย่างเดียว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
คอมเมนต์มากันเยอะๆครับท่านผู้ชมอยากดูช็อตใต้น้ำคอมเมนต์กันมา
กบอยากรู้ว่ามันมีอะไรไง
แล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนานาทุกท่าน พอยัง
มันยังไม่ได้เลยอะ
อ๋อยังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> มันจะมาเป็นพักๆอย่างเงี้ยแหละนี่คือธรรมชาติไง อันนี้คือปลาธรรมชาติที่แท้จริงก็คืออย่างเงี้ยแหละจะกินดีเกินไปก็หาว่าปลาบ่อ
แต่ถือว่า
อืม
ถือว่าเปิดเปิดหัวได้ดีนะ
ท่านผู้ชมผมโดนแบบนี้มาเยอะมากเลยนะพอปลากินดีโหปลาหน้าวัดปลาเลี้ยงไว้พอปลาไม่กินนะเงียบไม่มาไม่มามีคอมคอมเมนต์ให้กำลังใจเลย <laughs> พอปลากินดีแบบปลาวัดเอาวัดเอาโหบอกปลาวัดคอมเมนต์มาเต็มเลยแต่ถ้านานๆทีตกได้ตัวหนึ่งไม่คอมเมนต์กันมาเลย
เฮ้ย สมัยก่อนอะสมัยทำคลิปแรกอะดราม่าเยอะมากก็อุ้ยกว่าจะผ่านไปขนาดเนี้ยว่าโดนดราม่ามาเยอะมาก
ดราม่าเยอะ โหดราดราม่าเยอะมากท่านผู้ชม คือผมตกปลาเยอะไปก็บอกว่าปลา <laughs> อย่างที่ผมบอกปลาหน้าวัดปลาเลี้ยงอะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็บอกแล้วว่ามัน ผมไม่ได้ตกปลามาแค่วันสองวันนะผมตกมาตั้งแต่ป สี่ จนบัดเนี้ยอายุย่างยี่สิบแปดท่านผู้ชม คิดดูดิ
เราวางไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาวัดเดี๋ยวเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ทุกคน
ไม่ไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
หลุดแล้ว มาท่านผู้ชม อุ้ย
วงใหญ่เลยว่ะ
โห น่ากลัวจังเลยบุ๋งเนี้ยน่ากลัวมากๆบุ๋งอย่างเงี้ย
เม็ดเต็มเลยว่ะเฮ้ย
อือหือโชคดีครับเจอตัวเบ็ดเบอร์ห้า อันนี้เผื่อเจอปลาดุกปลาเมื่อกี้ยังง้าง
เอาแล้วนี่ไปจะกินไหมล่ะปลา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 หมอ
เบอร์ห้ากินอยู่แล้วล่ะเพราะปลาหมอปลาตัวมันใหญ่
ได้ใช่ปะ
แต่ถ้าเจอสลิดก็ปลาสลิดไม่มีแล้วถ้ามีโผล่หัวแล้ว
แต่สลิด ใช่ไหม
ใช่
ต้องมีสักวันหนึ่งว่ะ
มันไม่มีปกติมันมีมันโผล่หัวให้เราเห็นแล้วเนี่ย
อืม
เบ็ดเบอร์ห้า มันสวย น้ำหนักดี อืมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ไปแล้วทุกคน
โอ้โห
ชิบหายเอาอีกแล้วเหรอ
ปลาดุก
เอาอีกแล้วเหรอ
อืม อืม
เอาอีกแล้วจะอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เบ็ดเบอร์ห้าด้วย
โอ้ยดูเม็ดภาคเลยทุกคน
อืม
เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
ต้องค่อยๆอีกแล้ว
จะอยู่ไหมอะ เฮ้ย ติดเหรอ
ยังอยู่ตัวใหญ่มาก
โหสันเอาไงดีอะ
ค่อยๆเล่นกับมันก่อน
ผมจะเอานี้รอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโดดเดี๋ยวหมอโดดออก
เดี๋ยวหมอโดดเหรอ
หมอโดด
เฮ้ยอันนี้เบ็ดเบอร์ห้าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ คนทุกคน
อยากดูไซส์มากเลยอ่ะ
เอาไงจะดูไซส์ข้างบนหรือจะไซส์ข้างล่าง
นี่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 
มาทุกคนมาดูไซส์กัน
ขอดูไซส์ก่อนหลุดไม่เป็นไร ขอเห็นไซส์ก่อน
หลุดไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวร้องไม่จะสั่นร้อง เฮ้ย ว้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อือหือ
เฮ้ยเข้ากกแล้ววะ
อืม
ดึงมาทางนี้ดิ
ยังไม่ได้เข้ากบอยู่ขอสู้อยู่ปล่อยเขาก่อน
เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย
เข้าเข้ากบ
เข้ากกอีกแล้วอ่ะ
อืม
ทุกคน
เข้ากบอีกแล้วอ่ะ
โหตายแน่อย่างงี้
ใหญ่ด้วย ไม่เห็นไซส์ด้วยเลย
เฮ้ย มาลากไหม เฮ้ยนึกว่าขาด
แหมสีก็กกอยู่เนี่ยคืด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 
เออ เฮ้ย แหมเมื่อวานทุเราทุเลวันนี้ยังเอาออกมาได้เลย
อันนี้มันใหญ่กว่าวันนั้นอ่ะ
วันนั้นเราต้องใช้วิธีไหน
ดูแล้วแต่วันวันวันนี้มันใหญ่กว่าวันนั้นมากเลย
เบ็ดเบอร์ห้าต้องอยู่ดิอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยายังอยู่เลย
เบอร์ห้า อันนี้มันเอ็นเบอร์ศูนย์จุดหก
เอ้ยเออว่ะลืมเลยอ่ะ ขอให้เอ็นใหญ่สันไม่กลัวใช่ตอนนี้เข้าไปเยอะปะ
เยอะอยู่
นิ่งไปละ ติด ฮะ
ถือกันเบ็ดให้นะ
วิธีนี้อีกแล้ว
อืม
มันได้พันอะไรปะวะ มันได้พันอะวะ ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ค้างอยู่
ตัวนี้มันเอายากเอาเย็นจริงๆ โอ้ยมีอะไรตื่นเต้นตลอดเลย
อืม
กะแล้วต้องเป็นอย่างนี้ ทุลักทุเลอีกแล้วคลิปนี้ ปลายังอยู่นะทุกคน
อยู่เนี่ยดู
ปลายังดึงอยู่เฮ้ยอยู่แค่นี้เองนี่หว่า
ไม่ใช่ร้อยมันหลุดจากรากตอเนี่ย ได้เมื่อไหร่ก็หลุด
มาลองลุ้นดิ ทุกคนเห็นทุ่นปะ ปลาอยู่ไม่ไม่ไกลไม่ไกลนะ ไปแล้วทุ่นไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาสิ วันนี้จะเจอไหม ขอเจอตัวหน่อยก็ได้ใช่ไหมวะ
อืม
เฮ้ย โอ้ยอยู่ในสวะนั่นไงวะนู่นกกนู้นน่ะ นู่นน่ะแค่หน้านี่เองอะสัน
ออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่บิ๊ก เฮ้ยปลาดุกใช่ไหม
ใหญ่ ปลาดุกปลาดุกอุ้ยพันไปหัว
ขอดูตัวก่อนฮะ
พันไปหัว เฮ้ย
แล้วเอานี่มาดิ
พันไปหัวแป๊บนึง
เอาทุกคนล่าสุด ปลาดุก
ชิบหายแล้วไอ้
เอา
โอ้ย
เดี๋ยวขาด ออกยังออกแล้ว
ยัง
ออกแล้ว
มือนะ
ม้วนม้วนแล้วเอานี่มาเอากระชอนมา กบยกกบยกให้
โอ้ยเข้าไปติดนู่นเลย โอ้งานหยาบแล้วนู่นเลยโห โห
ดึงมาอันนี้ไม่มีอะไร
นู่นอยู่นู่นนู่น
นั่นแหละเร็ว
มีดินี่ไง ติด
ม้วนเอาเอาลอกม้วน
ติด งานใหญ่แล้วท่านผู้ชมไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์แล้วครับ
ติดเหรอ
เพราะมันลากผ่านพวกนี้เข้าไปหมดเลย
ใต้ล่างมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ
ไม่มีมันเป็นไม่ได้
ลองดูอ่ะลองดูอีกทีนึง
หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ครับตอนนี้
เมื่อกี้เห็นตัวนะ
นะให้เห็นนั่น ตัวมันเกือบโล
ใช่ใหญ่มาก
ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม
เหมือนมานี่นะทุ่นอะ
ทุ่นมานี่แต่เซแต่แม่ทุ่นมันลากกับประดับ
ตกปลาไม่เหนื่อยเท่ากับปลาเข้าไปในนี้เลยวะ
อืม
เอ็นมันหย่อนเนาะ ขาด
อืมท่านผู้ชมเอา หลุดไปแล้วท่านผู้ชม มารอลุ้นครับปลาดุกไม่ได้มีตัวเดียวในโลกนะครับ สู้กันสองคนโคตรเหนื่อยเลย อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นนะ
ปลาดุกอีกแล้วจง หลุดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้เบ็ดมันเล็ก เอาอีกแล้ว
โอ้
นี่ดิมเอาไม่อยู่มันเข้าไปในป่าป้าจง
เข้าไปข้างใน
มันก็ต้อง ต้องลุ้นเนี่ยว่ามันรอบตัวนี้จะเข้าไหม อ้าวหลุด
อ้าวหลุด โอ
อ้
ใหืญ่ด้วย
ม
ไหน
หลุดไปแล้วป้าจง
หลุดไปแล้ว ฮะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หลุดอีกแล้ว
หลุดสองตัวแล้วเนี่ย
ไม่หาที่ตักมาล่ะ
เบ็ดมันเล็กไง
เฮ้ยดูไฟดิ
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มาก
ดูไฟมันขึ้นดิ หลุดสองตัวแล้ว
คืนนี้ไม่นอนอีกแล้ว
เราเอาเบ็ดเล็กมาตกปลาหมอไงเราไม่ได้ตกปลาดุกไง ใหญ่ปะ
อืมตัวดำปีเลย
ดำเมี่ยมเลยปลาดุกก็ดำเมี่ยม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
นี่ร้อนจังเลยไงเนี่ย
อีกแล้ว โอ้โหดูหน้าเลยดิ กันแดดก็เอาไม่อยู่ <laughs> ร้อนมาก
ควันยังขาดเลย
ควันแล้วเหรอ
อืมควันยังขาดเลย
อะไรวะแม่ง
ไม่เอาเปลี่ยนไม่ ตกไม่เอาเปลี่ยนเบ็ดเนี่ย
ลืมลืมเอามามีเหยื่อเลยนะเอานี้เอาเหยื่อมาด้วยนะ ไม่ได้เอาเบ็ดใหญ่มาลืม
ของไอ้บอลมีไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเตรียมมารอบนี้
อืม
นั่นนะ
เขาเรียกว่ารอบนี้ลุ้น
นี่ไปแล้วก็ลือรอเอาผัก
อ้าว
ท่านผู้ชมเว้ยรอบนี้ไม่เป็นไรขอรอบหน้ามาแก้ตัวอีกแล้ว ตัวนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเพราะว่าแรงเยอะมันมหาศาล
ไม่อันเนี้ยสันตั้งใจที่จะดึงออกมาเลยกบรู้
ใช่ใช่
แต่ก็ดีแล้วดีกว่าเราปล่อยเวลาไปแล้วมันไปติดถูกปะกบว่าอย่างนี้ยังดีกว่า
ใช่
ดีกว่าเราปล่อยเวลาแล้วมันหลุดอะวะเอาใหม่
เอาใหม่เอาครับท่านผู้ชมพี่เอาตัวเบ็ดกับสายเอ็นมาให้ครับหลุดจนแบบโมโหแล้วท่านผู้ชมไม่รู้จะทำไงแล้วนี่เลย เบ็ดเบอร์ ใหญ่
เอ็นใหญ่ด้วย
เอ็นใหญ่มาตอนนี้มาเลยนะมาเลยมากินเลยสักพักหนึ่งเงียบ เฮ้ยอะไรวะ
จมไงมันหนัก
เดี๋ยวไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเอ็นวิ่งแล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมบอก ได้เลยฟองขึ้นเมื่อไหร่ก็เกมได้เลย
อืม ปลาเล็กตอดเปล่า
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปลาดุกทางเนี้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม ปลาเล็กใช่ไหม
ปลาหมอ
ตอนนี้เงียบเลยใช่ไหม
หลุดไปหลายตัวจัดปลาดุก
พอเบ็ดพร้อมไปไง
อืมบอเบ็ดพร้อมมาหาเงียบหมดเลย นะ
อืม
แล้วเบ็ดที่ไหนมาพอมั้ย
ขอเบ็ดพี่ตัวเบ็ดพี่บอลมา
ไปขอเพชรพี่บอลมา
<laughs> เฮ้ยเอ็นใหญ่ๆ เอ็นใหญ่ๆไม่มีเลยเงียบเลยตอนนี้
ปล่อยไว้ใหม่เดี๋ยวมันก็เข้าอีกปลาเยอะแยะ
นะ
ทุกคนกินแล้ว ก็ไปชาร์จแบตมา ปลาอะไรอ่ะเฮ้ยนึกว่าปลาหมึก นึกว่าปลานิล
อุ้ยปลาหมอด่าง
เหมือนปลานิลเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมโคตรใหญ่เลยโอ้โห
ว่าระวังน้ำมันหยด ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เป็นด่างอ่ะสวยด้วย หมอด่าง
เฮ้ยใหญ่ชิบหายเลย
ใหญ่ของกบปะวะ
เดี๋ยวกบอีกทีนี้ ไหนขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยสันไม่ใช่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะเป็นไร
โอ้ย
มันเป็นหมอนี่เหรอ
บะเริ่มบะเริ่มท่านผู้ชม
ไหน ยอดเดี๋ยวมันเลอะดิน
หมอด่างครับท่านผู้ชมโอ้ย
เฮ้ย หมอด่างก็มีด้วยเหรอวะ
ดึง ดึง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  ไอ้ ใหญ่จัด
หลังจากที่หายไปนานเลย
ใช่เลย
ก็หลุดปลาดุกไป
นี่อย่าดิ้นอย่าดิ้นของสันน่าจะใหญ่กว่ากบแล้วล่ะ
เออเอาให้มันได้เลยตอนเนี้ย กบกลัวเนี่ยเด็กๆจะมีคนขโมยเราหรือเปล่าวะ ฮะ
ท่านผู้ชมพอมีเบ็ดใหญ่ปลาดุกไม่มาเลย
อืมพอเบ็ดพร้อมไม่มีปลา
ใช่
ขึ้นตัวมาเหรอ
ท่านผู้ชมกินแล้วครับ
อุ้ย ปลาหมอ ใหญ่มาก ใหญ่มาก
อุ้ย
ว่าแล้วอุ้ย เฮ้ยทุกคน ว้า ท่าสวยจัดเลย
นี่ก็จะไม่ได้แล้วแล้ว อ้วนตับเลยท่านผู้ชมเฮ้ย
<laughs> ตอนนี้หมดแรงแล้วอ่ะ
โอ้ย อืมหลุดไม่ได้เลยเสียดาย
อันนี้คือหลุดพอดีเหรอ
หลุดพอดี
โอ้โห
หืม
เฮ้ยระวังระวังขาก็
ท่านผู้ชม เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> คิดว่าจะไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขออีกสักตัวนะเดี๋ยวก็จะพอแล้วท่านผู้ชมภรรยาผมไม่ไหวแล้ว <laughs> แดดร้อนกัน
หมดแรง
หมดแรงกัน ท่านผู้ชมมาลุ้นกัน โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้แล้วเมื่อกี้
มันกบเห็นแล้วแหละเม็ดมันขึ้นเมื่อกี้
ผู้ชมอย่าเบื่อกันนะครับถ้าคลิปนี้นานหน่อยอย่าเบื่อกันนะเพราะว่าผมอยากให้รับสาระความเรียนรู้ห้ามกอข้ามเพราะว่าฟุตแต่ละฟุตเนี่ยบางทีมันสำคัญและพี่ไปกอข้ามมันก็จะไม่รับช็อตแบบนั้นไงท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าตัวสุดท้ายจะได้หรือไม่ได้นะครับแต่วันนี้ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ปลาดุกไม่เป็นไรใครอยากดูให้ผมแก้ตัวอีกทีหนึ่งหมายนี้เป็นปลาดุกพิมพ์มาแล้วกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอาครับท่านผู้ชมมาดูผลงานวันนี้นะครับวันนี้หลุดปลาดุกไปประมาณ สี่ห้า ตัวไม่ได้ถ่ายคลิปก็มีท่านผู้ชมดูครับผลงานของเราวันนี้ปลาหมอนะไซส์สวย
โอ้ยวันนี้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
โหดูตัวนี้นะครับท่านผู้ชม
โอ้
ดูเป็นไงท่านผู้ชม หลุดหลุดไปก็เยอะแล้วก็ปล่อยไปหลายตัวท่านผู้ชมอันนี้คือแบบว่าท่านผู้ชมดูบรรยากาศยามเย็นนี่
วะ
สำหรับผมนี่ผมชอบมากเลยนะ
ระวังมีคนขโมยนะ
สำหรับผมนี่ผมชอบมากเลยนะบรรยากาศตรงนี้ท่านผู้ชม วิวที่สวยร่มเย็นธรรมชาติของนักตกปลาท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับย้ำอีกทีขอคอมเมนต์มานะครับใครอยากให้ผมถ่ายแบบบรรยากาศแบบนี้บ่อยๆคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบรรยากาศสวยมากท่านผู้ชม ชื่นใจนี่แหละคือนักตกปลา
พระอาทิตย์ตก ข้างหลัง
อ้าย